อ่าสวัสดีครับผมกอนตาแกนะครับ วันนี้นะครับผมได้รับข้าวมานะครับว่า มีน้องคนหนึงนะครับ อ่าลำบากมากนะครับเพราะว่าชีวิต อ่าเมื่อสองปีที่แล้วเกิดอุบัติเหตุกับน้องเขานะครับแล้วก็ตอนนี้กลายเป็นผู้ป่วยติดเตียงนะครับไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ไม่อย่างหนึงเขาอยู่กับ ตากับยายนะครับก็ต้องตากับยายต้องหาเลี้ยงชีวิตให้กับเด็กคนนี้นะครับวันนี้ผมพาของมาฝากน้องคนหนึ่งเนี่ยจะมีของใช้ส่วนตัวเล็กๆน้อยๆเพื่อจะแบ่งปันความสุขกันนะครับเดี๋ยวมาแลกของกันว่ามีอะไรบ้างครับมาเลย อ่านะครับนี่ของที่เตรียมไว้ให้น้องๆเล็กๆน้อยๆนะครับถือว่าเราก็ไม่ใช่คนรวยมากนะครับแต่ว่าพอเห็นน้องๆก็ลำบากนะครับก็เลยเตรียมอ่าของใช้ส่วนตัวมีนมมีอ่าแพมเพิร์สนะครับก็ได้ให้รอยยิ้มเล็กๆน้อยๆเดี๋ยวเราไปให้น้องมงคลกันครับว่าวิถีชีวิตเขาอยู่บนพลือ ตามมาเลย นะครับตอนนี้นะครับ เราก็ถึงบ้านของน้องมงคลแล้วนะครับเดี๋ยวจะเข้าไปเลยข้างในกันว่าการเป็นอยู่ของน้องเป็นมันปลื้มมั้งครับ เดี๋ยวจะพากล้องไปฝากกันนะครับเดี๋ยวตามผมมาเลยครับ อ่าสวัสดีครับ
นี่น้องอะ
นี่นี่ยายใช่ไหมครับ
ค่ะ
นี่ยาย
จ้า ท้องอะค่ะ
นี่อายุเท่าไหร่แล้วครับยาย
ตอนนี้สี่ปีแล้วนะคะ
สี่ปีเรือนะซึ่งมันมันปันปลื้อนะยายมันเขาเกิดอุบัติเหตุ
แบบว่าเดือนแรกเขาเล่นดีๆแล้วเขาไปโดนน้ำร้อนลูกบ่าวไปกินกาแฟแบบนั้นเลยแล้วกันเขาไปตั้งที่บ่งที่เขาขึ้นลงขึ้นลงอะนะคะ
อ๋อ อ่าอ่าอ่าครับ
แล้ววันนี้เขาก็เลย เมตาก็เลยกวาดเขาเพ้อแป๊บเดียว
อืม
ก็เลยไปกลัวมึกเลยแบบนั้นแหละค่ะ
เออเออครับ
แล้วก็เลยอุ้มไปที่อนามัยอนามัยตัวที่
อนามัย
ตัวตัวที่เรียกรถโรงพยาบาลมา เขาวันนี้รถรถโรงพยาบาลมาตั้งนานแล้ววันนี้ก็เลยไปไปถึงเห็นว่าไปถึงหมอเขาว่าก่อนอีห่างไอซียูเขาขาดขาดออกซิเจนพักหนึ่ง
อ๋อ อ๋อขาด
แบบนั้นนะคะ
ขาดออกซิเจนเลย
ค่ะ
อ๋อครับ
ก็เลยสมองค่ะ
แต่ก็ยังโชคดีตรงที่ว่าเขาตอนนี้เขายังมีชีวิตอยู่นะ
ค่ะ
ครับ
หมอก็เลยว่าให้พาถ้าไม่พาเขาก็นอน
อืมอืม
แบบ เวลาแบบนั้นแหละค่ะ
ตอนนี้ก็ป่าราทั้งหมดก็อยู่ที่ยายหมด
ค่ะ
แล้วถ้าถึงยายทำไรอยู่นี่ครับนี่ห้า
ทำทำก่อสร้างมั่งขายนมให้ลูกให้
อ๋อตามก่อสร้างใครได้ใครนะครับใครได้
ขายขนมล่ะค่ะให้เขาลงทุนให้เขาขายนมล่ะค่ะ
อ๋อ ถึงการรักษาพยาบาลนี้ แพงไหมต่อเดือน อยู่ที่ไปไปครั้งหนึ่ง
ก็ ไม่หมอแบบว่าหมอเป็นที่โรงพยาบาลเขาเสียล่ะค่ะไม่ได้เสียถ้าได้เสียก็คือว่านมแพมเพิร์สแบบนั้นแหละค่ะ
อ๋อก็คือใน อ๋อขาด ขาดกินกับอะไรแบบเนี้ยนะอ๋อครับ
ค่ะ แล้ววันนี้เรียก
นี่แพมเพิร์สเลย จ่ายเยอะไหมแต่ละเดือน
ก็ นมเขานั่นถ้าถ้านมนะก็บอกไม่ถูกบางทีเขาก็มาบริจาคมั่ง
อ๋อครับ
บางทีนมนั่นเขาสิบเดือนหนึ่งก็สิบสองปองอะค่ะ
ครับ อ่าครับ
เดือนหนึ่ง
อ่า ครับนะเป็นแพมเพิร์ส กล้องเล็กๆน้อยๆมามาฟักน้องมงคลน้องมงคลชื่อเล่นชื่อเพื่อนให้ยายนี่
คือแม่เขาตั้งให้ชื่อแมนยู
ชื่อแมนยู
แม่ค่ะ
อ๋อแมนยูแมนยูน้องแมนยูชื่อว่านะครับตอนนี้อันนี้อ่าผมขอตาแค่นะครับอันนี้กล้องฟักเล็กๆน้อยๆให้กับน้องแมนยูนะครับ
ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นกำลังใจให้กับน้องแมนยูและก็ยายนะครับซึ่งแล้วตาไปไหนอ่ะ
ตาก็อยู่แถวนี้เขาไปปลูกอ้อยมาไม่รู้
อ๋อคือไม่ได้หยุดเลยวันวันนี้นะ
ค่ะ
อ่าครับ อ่านี่นี่นี่ยายในมีมีนมอีกสามป๋องนะครับ อ่าถือว่าน้องก็ได้ ได้ได้กินนะครับได้กิน นะครับแล้วก็ อ่าเป็นกำลังใจให้นะครับอ่าเดี๋ยวถ้ารับถ้าว่า อ่า แฟนคลับของกอนตาแค่ที่กำลังชมคลิปนี้อยู่นะครับใครที่เห็นแล้วนะครับเพื่อจะได้อ่าเห็นดูน้องนะครับหรือว่าอยากจะสนับสนุน อาหารการกินของน้องก็นะครับก็สามารถ อาจโอนเบี้ยมาได้ มา ที่บัญชีของคุณยายเลยนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นมาให้ข้างหลังนะครับนะ สามารถเล็กๆน้อยๆช่วยเหลือนะครับเพื่อแบ่งปันรอยยิ้มให้กับน้องๆที่ว่าลำบากว่าเรานะครับแล้วก็ตอนนี้ยายก็ถือว่าก็แก่แล้วนะครับแก่แล้วก็ต้องดูแลหลานที่ว่าถือว่าเป็นป่วยติดเตียง นะครับ อ่าผมก็วันนี้นะครับก่อนตาแก่ก็ไม่มีอะไรมากนะครับให้กำลังใจคุณยายนะครับโซต่อนะครับนะยายนะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับโซต่อแล้วก็ก็ให้น้องให้
ค่ะ
ดีดีวันดีขึ้น
ให้เขาให้เขาเดินได้
อ่าให้เขาเดินได้แล้วก็ช่วยเหลือตัวเองได้ครับ
ค่ะ ถ้าเขา เขาเดินได้ไว้บวชให้เขา
ครับอ่าครับผม
เพราะว่าบนแล้วค่ะ
ครับ กับนะกับ ถ้าใครที่อยากจะช่วยเหลือนะครับโอนเบี้ยมา ตามที่ผมขึ้นมาให้เลยครับหน้าจอนะครับขอบคุณมากขอบคุณมาไว้นาทีนี้กันนะครับวันนี้ขอบคุณมากขอบคุณครับ การติดตามชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และก็กดติดตาม ช่องวงกรตาแขด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ